สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ผมชอบคำว่าเราเป็นคนไทยแต่เป็นชาวอาเซียนครับ และถ้าเยาวชนไทยโตขึ้นมาด้วยความเข้าใจเช่นนี้ จะทำให้แนวคิด วิธีการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ นั้นกว้างขวาง เป็นคนไทย แต่เป็นชาวอาเซียน แปลว่าไทยเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน และคนไทยจะคิดแบบอาเซียน แปลว่าจะมองอะไรกว้างขึ้น จะมองไม่เพียงแต่ประเทศไทย จะมองว่าทั้ง 10 ประเทศที่เป็นสมาชิกสมาคมอาเซียนนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน วัฒนธรรมอาจจะต่างกันบ้าง ระบบการเมืองก็อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมด แต่ความสำนึกของการเป็นประชาชนร่วมกันในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะเมื่อประกาศ AEC หรือ ASEAN Economic Community ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ขณะเดียวกันก็มีประชาคมทางด้านสังคม วัฒนธรรม ทั้งหมดนี้จะหลอมรวมกันเป็นประชากร 500-600 ล้านคน ที่จะมีชะตากรรมร่วมกันจากนี้ไป เด็กไทยต้องโตขึ้นมาพร้อมกับการเรียนรู้ว่า เราไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนไทย แต่เราเป็นชาวอาเซียนด้วย ความเป็นชาวอาเซียนหมายถึงการคิดอะไรนอกเหนือไปจากสิ่งที่เราพบปะเห็นประจำวันในชีวิตในเมืองไทย แต่ต้องสามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆบ้านเรา สามารถจะพูดภาษาต่างประเทศที่สื่อสารกับคนอื่น และที่สำคัญก็คือว่าพร้อมที่จะมีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมกับประเทศต่างๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน เพราะว่าจากนี้ไปตัวอาเซียนเองก็จะขยายผลออกไปสู่ทวีปเอเชียทั้งหมด จากเอเชียก็จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก และบทบาทสำคัญของเอเชียในศตวรรษนี้ ซึ่งเป็นเรียกกันว่าเป็นทศวรรษของเอเชียด้วยซ้ำไป เพราะว่าเป็นนกลไกเป็นหัวรถจักรแห่งการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ใครต่อใครก็ต้องการมาแถบนี้ ทั้งสหรัฐยุโรปแอฟริกาตะวันออกกลางมองมาที่เอเชีย เริ่มต้นที่คนไทย ต้องเป็นคนไทยที่คิดแบบชาวอาเซียนครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม